คุณสมพันธ์ ก็ญาติโยมเมื่อวันกฐิน นะที่ญาติโยมทั้ง ที่ได้ไปด้วยตัวเองก็ได้เห็นครูบาอาจารย์เห็นสถานที่ ญาติโยมก็เต็มกันเอาศาลาแต่มา 2-3 ไร่นี้ไม่พอนะ ล้นข้างล่างรถจอดกันเป็นพันคันมั้ง ไปกันคนเป็นหมื่นของที่จะเตรียมไว้ให้ มันก็เลย มันเหมือนกับโยมก็อยากจะได้กันนะก็เลย ระเบียบมันก็เลยไม่เข้าคิวเข้าแถวกัน บอกไงก็ไม่ค่อยฟังกันแล้วเพราะกลัวจะไม่ได้กันก็เลย ทำไงดีเราก็กลัวคนข้างหน้าจะโดนผลักล้ม ก็จับโยนกันดีกว่าแบ่งกัน สุดท้าย ก็ไม่ทั่วเนาะแล้วก็ปริมาณคนก็เยอะมาก แต่ก็ถือว่าเราไปทำบุญนะนี่ก็อย่าไปนั่นเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ ไปเลย ค่อยๆนะค่อยๆสั่งสมบุญไปนะ พลาดครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้า ก็ สิ้นปีเนี่ยนะ28 ตุลานี้ก็จะเป็นงานครบรอบ วันเกิดของอาตมา28 ตุลา ที่จะมาถึงอีก20 กว่าวัน ก็ มีเปิดโรงทานมี เนี่ยการมาส่งน้ำเขาเรียกมาส่งน้ำแสดงมุทิตา สักการะก็โยมก็มากัน เยอะทุกปี นะลองดู แต่ก็ไม่กล้าบอกเราจะมีของที่ระลึกให้ใครมาเดี๋ยวถ้ามีก็มีเองถ้าไม่มีก็แล้วไป เขาให้มาด้วยใจ ก่อนแค่นั้นแหละนะบางคนทำบุญแล้วแหมเจ้าคุณ ของหนูยังไม่ได้เลยแหมหนูน้อยใจเลยนะ อย่าไปน้อยใจนะ ครูบาอาจารย์ทำความดีบำเพ็ญบารมีเราจะไม่น้อยใจ อารมณ์ขณะหนึ่งไม่ได้ ต้องสั่งสมไปนะ ทำไปเถอะ ความดี เราตั้งใจมาเพื่อความดีแล้วก็ ทำไป แล้วสิ้นปี ของวัดพระพุทธแสงธรรมมีการสวดมนต์ข้ามปี นะสวดมนต์ข้ามปีกันทุกปีเรา มีการสวดมนต์ข้ามปี นะของรับรองได้แน่นอนการสวดมนต์ข้ามปีก็ แต่ถ้ามากันแบบมืดฟ้ามัวดินยังไงก็ไม่พออยู่ดีนะอย่างโยมเห็นวันที่4ใช่ไหม โอ้โหคนมันจะเหยียบกันเดินไหลกันเลย โรงทานธรรมามีอยู่ประมาณ100ร้านค้ากว่าที่มาเปิด โยมยืนแถวยาวตลอด จนหมดนะ ใครไปเห็นก็รู้นะแต่ที่น่าปลื้มใจก็คือเราทุกคนก็ตั้งใจมาสร้างบุญกัน เนาะมาพบกันตั้งแต่เช้าตักบาตรกัน เนี่ยธรรมาเมื่อวานก็ ลูกศิษย์บอกเจ้าคุณขอพักสักวันนะเก็บข้าวเก็บของกันก่อน วันนี้ก็ยังเก็บยังไม่หมดเลยนะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ ออกธรรมสัญจรญาติโยมก็คงจะรอครูบาอาจารย์ เพื่อจะกล่าวอะไรก็ จากหัวใจก็คือโมทนาศรัทธาญาติโยมแต่ที่มาวันที่4 ตุลากันทุกคน และที่อยู่ที่บ้านที่ดูด้วยก็โมทนาบางคนไม่ได้มา แต่ก็ยัง โอนปัจจัยกันมาฝากกันมาก็น่าชื่นใจเนาะ ก็ต้องขอโมทนาแต่ถ้าใครที่รู้สึก วันนั้นหงุดหงิดท่านเจ้าคุณบอกให้รอและได้ยังไม่ได้อีก แล้วเจ้าคุณหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อาตมาหมดแล้วอาตมาก็หลบแล้วโยม <laughs> พูดแล้วยังขำตัวเอง โยมก็เลือกเกิน <laughs> ดันกันจนเข้ามาอาตมา ก็เลยไม่ได้เตรียมที่แรกนึกว่าเอาละเอาโยมเตรียมเลยนะใครจะ รับก่อน โห ไม่มีแถวไม่มีแนวเราแห่กันแบบเหมือนปลาชะโดจะ <laughs> กินขนมปังประมาณนะโยมเคยไปเลี้ยงปลาไหมเหมือนเลยไม่รู้มือใครมือใครยื่น <laughs> เอาว่ากันไปตามเหตุเนาะแต่สุดท้ายก็ เราก็มาสร้างบารมีแล้วนะ คิดแต่เรื่องดีๆไปห้ามน้อยใจครูบาอาจารย์นะบอกด้วยใครเป็นเพื่อนกลับมาน้อยใจและพูด ไม่ได้ไม่ได้บอกท่านเจ้าคุณฝากมาว่า ของดียังมีอีกแต่ไม่ใช่วันนั้นวันเดียวนะอย่าเพิ่งไปน้อยใจแต่เราไปเอาบุญ นะเราไปเอาบุญ ไปเอาบุญรองประธานก็ยังไม่ได้กันหลายคนเหมือนกัน เขาบอกไม่เป็นไรอันนี้เป็นของที่ระลึก แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือ บุญกุศล ที่เราได้มา ร่วม ในการทอดกฐินกัน นะ งั้น28 ตุลาโยมก็มาอีก20 กว่าวันก็มา เผื่อมีอะไรหรือไม่มีก็ แต่มาส่งน้ำนะ จะมีพิธีส่งน้ำในช่วงบ่ายโมงแล้วก็เริ่มส่งน้ำกัน เอาละก็ขอเจริญพรเท่านี้ก่อนนะ